สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผมวันนี้ผมมีเมาส์จากทาง Neolution Esport นะครับผมก็คือเป็นแบรนด์ของไทยแล้วเองนั่นคือของพี่เถียนนะครับ ก็เป็นเมาส์ที่ชื่อรุ่นว่า Ifrit นะครับผม ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่น่าจะคุ้นกันมันเป็นชื่อที่น่าจะคุ้นๆกันดีนะครับผมก็คือเป็น เหมือนกับเหล่าอสูรครับเป็นตัวอสูรของทางธาตุไฟ แต่เป็นไฟไม่ใช่ไฟธรรมดานะเป็นไฟจากนรกด้วยนะครับผม ก็เป็นเทพด้วยฮะก็คือ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเมาส์ที่เป็น Pro Optical Sensor นะครับผมมี DPI สูงสุดถึง 3,500 DPI นะครับผมสามารถปรับแต่งแสงไฟที่ตัวเมาส์ได้นะครับ ฮะแล้วก็มีตัวปรับแต่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็สามารถตั้งมาโครได้ด้วยนั่นเองนะครับผม โดยแสงไฟที่สามารถปรับได้นี่ก็มีให้เลือกแบบมีช่องให้ติ๊กนะครับว่าเป็น CCC อะไรบ้างนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ สำหรับฟีเจอร์ของเจ้า Neolution Esport Ifrit ตัวนี้นะครับ ทางด้านหลังกล่องนะครับผม อ๋อนี่ครับ ทางด้านขวาทางด้านซ้ายของกล่องนะครับ ก็จะมีบอกว่าเขาใช้เป็น Avago Sensor ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ ตัว Fast Clip ของเขาก็คือตัว ใส่ถ่วงน้ำหนักของเมาส์เพื่อปรับน้ำหนักให้สมดุลกับตัวเรานะครับ Pro Core Gaming Sensor นะครับ แล้วก็ Advanced System Control ก็คือในส่วนของ Driver นี่เราจะมาดูเต็มๆกัน ที่ตัว part ของ part ที่ 2 นะครับ มาดูตัวเมาส์กัน อ้อมนิดนึงฮะ เดี๋ยวนี้คือเสียบให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าตาของ Ifrit เนี่ยเป็นไงนะฮะ <coughs> ทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีปุ่ม อยู่ 2 ปุ่มด้วยกันนะครับผมก็เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆลงไปได้ ตัวกริปด้านข้างนี่ก็จะเป็นพลาสติกผสมยางหน่อยนะฮะคือจะเป็นยาง เหน็บมือใช้ได้นะฮะเป็นแบบคลื่นๆด้วยนะครับ ง่ายต่อการจับ ทางด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ของ Ifrit นะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีแสงไฟด้วยนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะปรับตอนนี้ปรับเป็นสีส้มไว้ ก็จะให้กลืนกินกับตัว สีของตัวเมาส์นะครับผม ด้านขวาก็จะเป็นกริปเหมือนกัน ทางด้านหน้าครับ ทางด้านหน้านี่ก็สังเกตได้ว่าจะมีไฟนะครับเป็นไฟตรงนี้เวลาวางบนแผ่นนี่เขาก็จะยิงไฟลงมาสวยงามทีเดียว เดี๋ยวดูแบบ overview ทางด้านบนบ้างครับนี่ฮะ เป็นโลโก้ Neolution Esport Ifrit นะครับผม มีปุ่มปรับ DPI แบบเป็น stage วนนะครับคือกดไป 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะของ DPI อยู่ที่ทางด้านซ้ายและขวาของตัวเมาส์นะฮะ ตัวนี้จะมีปุ่มพิเศษเป็นปุ่มมาโครด้วยนะครับผมข้างๆนี้ ถามว่าตั้งใกล้ๆคลิกเงี้ยมีปัญหาในการคลิกหรือเปล่าก็บอกได้เลยว่าจากที่ลองใช้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างห่างนิ้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้จงใจกดจริงๆเนี่ยก็จะไม่โดนง่ายๆนะฮะ ตัว middle mouse นะครับ scroll โอเค ตัวสายนี่เขาจะใช้เป็นสายถักนะครับผม นะฮะ <coughs> เป็นสายถัก พอเชื่อมต่อเป็น Gold Plate USB นะครับ ก็ที่ตัวพอร์ต USB เนี่ยเขาจะมีคำว่า GX Core ก็คือเป็นตัว code name ของเจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผม โอเคคร่าวๆก็ดูหน้าตาของเมาส์ก็ไปเยอะแล้วนะครับ ยังไงตกหล่นไปนิดนึงก็คือทางด้านล่างนะครับ ทางด้านล่างก็จะมีกลายอยู่ทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็มีช่องที่ เอาไว้ใส่ ตัว อันนี้นะฮะ แป๊บนึงนะครับแหมเขาติดฝาไว้เป็นโลโก้ Neolution Esport นะครับ เปิดฝามาฮะ ก็จะพบกับตุ้มถ่วงน้ำหนัก ก็จะมีจุดที่เป็นตุ้มใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ตุ้มเล็กอีก 3 อัน เราสามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้ <coughs> ทั้งหมดเลย หรือว่าจะสามารถที่จะใส่ไอ้ตัวใหญ่อันนี้ไปอันเดียวก็ได้นะครับ นี่ ทดลองให้ดูครับปึ๊บ ใส่เข้าไป แบบนี้ฮะ แล้วก็ปิดฝาปึ๊บ โอเค ก็ในส่วนของที่มากับตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะมี ตัวลูกตุ้มตัวนี้นะครับ คู่มือ นะครับผม แล้วก็ถุงใส่เมาส์ ลาย Neolution Esport แล้วก็แผ่น driver ครับที่เขาแถมมาให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู หน้าตาของการตั้งค่า driver นะครับผม แล้วก็การใช้งานจริงของเจ้า Neolution Esport Ifrit ตัวนี้นะครับผม ครับผมก็มาดูในส่วนของการใช้งานของ driver นะครับ Neolution Esport Ifrit ตัวนี้นะครับผม ก็เรามาดูกันเลยว่า หน้าตาพอลงแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ยทางด้านหน้า Main Control เนี่ย ทางด้านซ้ายจะเป็นการปรับปุ่ม button ต่างๆ อย่างเช่นปุ่มทางด้านข้างเนี่ย เราสามารถที่จะปรับให้เป็น Assign Macro ที่เราตั้งไว้หรือว่า ปุ่มอื่นๆมากมายเลยทีเดียวนะครับผม ก็จากที่ได้เห็นไปนะฮะ แล้วก็มาต่อด้วยทางด้านขวา ก็จะเป็นในส่วนของ DPI Switcher นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 4 state ด้วยกันนะฮะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 250 DPI ไปจนถึง 3,500 นะครับผม โดยที่ DPI เนี่ยจะค่อยๆวิ่งที่ 250 500 1,000 1,500 2,500 นะครับ ประมาณนี้ ผมเลือกใช้กับเกม FPS ก็จะใช้อยู่ที่ 500 นะครับ แล้วก็ <coughs> ในส่วนนี้ก็จะเป็น Double Click นะครับ ก็ปรับไว้ตรงกลางอยู่แล้ว ตามที่ Windows ปรับไว้นะครับ หน้าที่2เนี่ยจะเป็น Color Control นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกสีของตัวทางด้านหน้าของเมาส์แล้วก็โลโก้ Ifrit นะครับ ตอนนี้ผมเลือกสีส้มไว้ เราสามารถที่เลือกสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินได้หมดนะครับ อันนี้เลือกสีส้มให้เข้ากับธีมของ Neolution Esport ของเขานะครับ ก็ทางด้านขวานี้จะเป็นการเปิดปิดการใช้งานไฟที่ตั้งไว้นะครับ Off ทางมาอันที่2นะครับ ก็จะเป็น Light Sensitivity Light Intensity โอเค ก็จะเป็น Low Middle High ก็คือความสว่างของไฟนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นpulsation นะครับ ก็คือปรับแบบอารมณ์ประมาณ bleed อะครับ ก็คือแผ่วจะเร็วจะช้านะครับ off นี่คือไม่ใช่การปิดไฟ off คือไม่ให้มันกระพริบอะครับ คือค้างไว้เลยนะครับผม หน้านี้ก็จะเป็นหน้า advanced control นะครับ ก็จะมีการปรับในส่วนของการใช้งานเมาส์ทั่วๆไป คือในส่วนนี้เราสามารถปรับทั้งใน driver แล้วก็ปรับใน Windows ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ rate polling rate เนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ ก็คือจะเริ่มที่ 125 250 500 และ 1,000 rate นะครับ 1,000 เฮิร์ตซ์สุดท้ายก็จะเป็นการ support ต่างๆ เกี่ยวกับพวก driver มีปัญหานะครับผม โอเคครับ ก็คร่าวๆมานี้นะครับสำหรับ driver ของเจ้า Neolution Esport Ifrit นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงกับเจ้า Neolution Esport Ifrit ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าหน้าตาหรือว่าขนาดเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะครับผมไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ผมก็จะถนัดในการจับในลักษณะของคราวอยู่แล้วนะฮะ ก็จับแล้วค่อนข้างที่จะเข้ามือเลยทีเดียวนี่ฮะ อย่างที่บอกนะครับคือตัวปุ่ม macro เนี่ยจะค่อนข้างห่างนิ้วเราพอสมควรถ้าเราไม่ได้ตั้งใจกดนะครับ หรือเราสามารถไป disable หรือว่าเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะฮะเพื่อเป็นการ save เวลาเรารีบๆ หรือว่าจังหวะจะโคนสำคัญนะฮะโอเค นี่ผมเล่นแบบไม่ใส่ตุ้มถ่วงน้ำหนักเลยนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าเจ้า Ifrit เนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนกับการเล่นในเกม CSGO นะครับ เป็นเกมที่ผมถนัดอยู่เกมเดียวตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาลองพูดถึงในส่วนของเซนเซอร์ก่อนนะครับตอนนี้ Safe Zone เซนเซอร์เนี่ยผมเล่นที่ 500 dpi นะครับ ซึ่ง state ของเขาเนี่ยก็เดี๋ยวเราจากที่เราได้เห็นไปแล้วนะฮะในส่วนของการปรับค่า ก็คือจะมีที่ 500 นะครับผมแล้วก็เล่นที่ polling rate 500 Hz เช่นกันทำให้ผมต้องมาปรับลดในเกม เพราะว่าปกติผมเนี่ยใช้ที่ 400 dpi นะครับ ปรับลดจนเข้าที่แล้วก็หวดเลยครับผม ใส่เสียงหน่อย โอเค สะบัดซ้ายขวานี่ก็ไม่มีอาการหลอนนะครับสะบัดแรงๆ สายนี่ฮะ มีสายกระตุกนิดหน่อย นี่ฮะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามายิงให้ดูกันสักตัวสองตัว อุ้ยอุ้ย นี่เมาส์ใส่ aimbot มาด้วยป่ะครับเนี่ย <laughs> ออกมานี่เปิดได้ 2-3 หัวเลยนะฮะ Optical ขอค่ายสักตัวสองตัวนะครับ สร้างความมั่นใจเอาดูเจอแต่ละจังหวะ เกิดอย่างนี้ฮะ โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวสเปรย์ชุดนะครับ นะก็คุมได้ตามที่ต้องการอยู่ <coughs> ไม่เจอ ไกลไป แล้วเจอแก๊งนี้นี่ฮะหายไปหนึ่งนะฮะ หายไปสอง นิ่งทีเดียวครับผมสำหรับเจ้า Neolution E-Sports Ifrit ตัวนี้ ติดเพลินครับยิงแล้วเพลินครับเมาส์ตัวนี้โอเค สักตัว โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Neolution E-Sports Ifrit ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่ ใช้ได้ครับผมเล่นเกม FPS เพลินๆแม่นๆดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้า Neolution E-Sports Ifrit ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับผมก็ เป็นเมาส์ที่มีเซ็นเซอร์ที่นิ่งนะครับผมแล้วก็เหมาะกับการเล่นเกม FPS แล้วก็ MOBA ต่างๆนะครับผมก็จากที่ได้เห็นกันไปแล้วว่าการ test ยิงเนี่ย มีความนิ่งแค่ไหนครับไม่มีอาการหลอน ถือว่าเป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับ ผู้ที่ชอบนะครับผมในแบรนด์ของ Neolution Esport ก็สามารถที่จะหาซื้อเจ้า Neolution Ifrit ตัวนี้ได้แล้วตามร้านเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำทั่วๆไปได้แล้วนะครับผมยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จะไปได้ไกลสักเท่าไหร่เธอลืมอะไรชุดชั้นในตัวใหญ่ๆเธอจะเอายังไงให้ฉันทำตัวเช่นไรเธอไม่เอาไปให้ฉันใส่ไว้หรือไง เธอลืมอะไร